ถามปุ๊บตอบปั๊บเรื่องปุ๋ยตอบไววันนี้เสนอคำถามที่ว่าปุ๋ยในเครือของ Join&Coin มีกี่กิโลครับมีทั้งหมด ยี่สิบห้า กิโลครับไม่เหมือนกับตามท้องตลาดที่มี ห้าสิบ กิโลใช่ไหมฮะแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อดูตามเนื้อปุ๋ยแล้วปุ๋ยของ Join&Coin มีมากกว่านั้นครับมีมากกว่าปุ๋ยที่มีขนาด ห้าสิบ โลด้วยนะเพราะอะไรก็เพราะว่าปุ๋ยขนาด ห้าสิบ โลครับที่เป็นปุ๋ยเคมีเขาก็จะมีธาตุอาหาร สาม ธาตุอาหารหลักเท่านั้นครับบางทีก็อาจจะมีธาตุอาหารรองอีกสักสองตัวแต่รวมๆกันแล้วเนี่ยหารออกมาได้น้อยกว่า ยี่สิบห้า กิโลด้วยซ้ำนะครับยกตัวอย่างเช่นอ่ะปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 บวก สิบห้า บวก สิบห้า เป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบห้า แสดงว่าเขามีเนื้อปุ๋ย สี่สิบห้า กิโลต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลเอาถ้าเกิดว่า ห้าสิบ โลล่ะลดมาครึ่งหนึ่งเหลือเนื้อปุ๋ยเพียงแค่ ยี่สิบสองจุดห้า กิโลเท่านั้นอ้าวแล้วที่เหลือล่ะที่เหลือคือสารเติมเต็มครับสารเติมเต็มที่ไม่ได้เป็นประโยชน์กับต้นไม้ด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นดินเอ่ยไม่ว่าจะเป็นกรวดเป็นทรายเป็นเม็ดโฟมซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ส่งเสริมในการบำรุงต้นไม้หรือปรับโครงสร้างดินแต่ยังส่งเสริมทำให้เกิดความเป็นกรดเป็นด่างในดินสูงและทำให้หน้าดินเสียด้วยเห็นไหมครับเขามี ห้าสิบ โลก็จริงครับแต่พอคิดคำนวณแล้วมีเนื้อปุ๋ยแท้ๆจริงๆแล้ว ยี่สิบสอง กิโลเท่านั้นเองต่างกับปุ๋ยของ Join&Coin ครับปุ๋ยของ Join&Coin ถึงแม้จะมี ยี่สิบห้า กิโลครับแต่เป็น ยี่สิบห้า กิโลที่อัดแน่นไปด้วยเนื้อปุ๋ยล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถึงแม้ว่าหน้ากระสอบปุ๋ยเขาจะเขียนว่า หกสามสาม แปดสามห้า อันนั้นเพียงแค่ธาตุอาหารหลักเท่านั้นแต่เนื้อปุ๋ยของ Join&Coin ไม่ได้มีธาตุอาหารหลักอย่างเดียวครับยังมีธาตุอาหารรอง สาม ชนิดธาตุอาหารเสริม แปด ชนิดนอกจากธาตุอาหารเหล่านี้แล้วเรายังมีอินทรีย์วัตถุอีกไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีจุลินทรีย์มีสารเติมเต็มต่างๆที่มีประโยชน์ต่อต้นไม้และดินนะครับยกตัวอย่างเช่นซิลิก้านาโนแคลเซียมกรดฮิวมิกฟูวิกสารอาหารจากประเทศญี่ปุ่นซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอัดแน่นอยู่ในเนื้อปุ๋ยครับทำให้เนื้อปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยถึงแม้จะมี ยี่สิบห้า กิโลก็จริงแต่เป็น ยี่สิบห้า กิโลที่อัดแน่นไปเนื้อเนื้อปุ๋ยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ้ยปุ๋ยของ Join&Coin ดูแล้วราคาไม่ถูกเลยเพื่อนๆเทียบกับอะไรล่ะถ้าเกิดเพื่อนๆเทียบกับปุ๋ยคอกอ่ะอันนั้นน่ะมันก็แพงกว่าอยู่แล้วปุ๋ยคอกมันคือปุ๋ยคอกไงกระสอบหนึ่งยี่สิบห้าบาทจะเอามาเปรียบเทียบกับปุ๋ยอินทรีย์เคมีได้ยังไงก็ลองคิดคำนวณดูนะฮะว่าปุ๋ยของ Join&Coin เนี่ยมีสารอาหารเยอะแยะมากมายขนาดนี้ราคาเท่านี้ปุ๋ยเคมีล่ะราคาเท่าไหร่สารอาหารเท่าเราไหมถ้าไม่เท่าแสดงว่ามันเปรียบเทียบคุณภาพกันไม่ได้ครับทีนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกแหละว่าเพื่อนๆจะใช้ปุ๋ยอย่างเดิมหรือจะใช้ปุ๋ยของ Join&Coin แล้วแต่ครับผลผลิตเป็นของเพื่อนๆสวนบ้านเพื่อนๆคุณภาพดีขึ้นมีผลผลิตมากขึ้นมันก็ไม่ทำให้ผมรวยขึ้นหรือจริงไหมเพราะฉะนั้นอยู่ที่เพื่อนตัดสินใจครับที่ผมตอบไปมันคือการตอบคำถามแบบคร่าวๆถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือเข้ามาในไลน์แอดเข้ามาใน YouTube ของผมหรือจะเข้ามาในเว็บไซต์ BurinOnline.org ผมได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์นี้เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ